ค่ะเพื่อนๆยายผายสิพาไปหดสวนหลังบ้าน คำคำเด้อค่ะเด้อตอนคำค่ะเนี่ยมันยากเนาะค่ะเนาะจ้าบ่ได้มาหดค่ะ จะสิพามาหดตอนคำเนาะค่ะเนาะจ้า คำแล้วจ้าจะหกโมงแล้วค่ะเนี่ย ยากค่ะบ่มีเวลามาหดเนาะค่ะเนาะจ้าแห้งเบิดจ้าเหี่ยวเบิด แห้งเบิดค่ะ แห้งแห้งแห้ง น้ำก็บ่แห้งเนาะค่ะเนาะคำมาบ่แห้งน้ำ แห้งปอปอเบิดค่ะ ยากบ่มีเวลามาหดเนาะค่ะเนาะจ้า จักว่ายากอีหยังยากอยู่ว่าปานนั้น น้ำก็บ่แห้ง น้ำไม่แรงเลย สวนหลังบ้านค่ะร้านพักกลางบ้านค่ะเพิ่งสิมาหดค่ะคำแล้ว <laughs> ตำมาน้ำมันก็อ่อน ต้องใส่น้ำมันก็บ่แห้งค่ะ น้ำไม่แรงค่ะเนาะ โอ้ยคนใส่น้ำหลายมันก็บ่แห้งเนาะค่ะ น้ำมันอ่อนโพด เออน้ำบ่แห้งค่ะมันคำแล้วมันมีน้ำมัน คนใส่หลายเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยบ่แห้ง คนใส่หลายคนเปิดหลายโพดค่ะ บ่มีน้ำค่ะน้ำบ่ไหล ไหลอยู่แต่บ่แห้งค่ะบ่แห้ง ก็สิบ่ทั่วง่ายค่ะเนี่ย น้ำไม่แรงหดผักยามค่ำค่ะ ผักตอนค่ำๆค่ะห้าหกโมงเนาะค่ะเนาะจ้า หดผักตอนหกโมงค่ะ เป็นเพี้ยหย่อลงเบิดผักก็ได้ เพี้ยหลายโพด ผักกะหย่อเบิด คำหลายกะน้ำบ่แห้งเนาะค่ะเนาะจ้าน้ำน้ำเพิ่นกำลังใส่น้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะคำมา บ้านคนกำลังอั่นใส่น้ำเนาะค่ะนี่ก็เลยบ่แรงเนาะค่ะเนาะจ้า รถของก็สิบ่ทั่วดอกค่ะมันค่ำแล้ว น้ำค่ะน้ำบ่แห้งค่ะนี่ ไหลพ่อลิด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  ไอ้ลิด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  น้ำไหลไม่แรงค่ะ น้ำไหลค่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่อยๆ น้ำพริกจ้าเบี้ยพริกน้อยค่ะ รดน้ำไว้ค่ะนี่ นี่ก็ผักชีลาวเนาะค่ะ ผักชีลาว ก็บ่เกิดดี เป็นน้ำดินค่ะดินเอ้ยบ่เกิดดี อยู่กับดินเนาะค่ะนี่ดินมันแข็บ้านไหนก็บ่เกิดดีค่ะเพื่อนเพื่อน เป็นดินแข็ค่ะนี่ ดินบ้านเนาะค่ะเนาะมันเป็นดินบ้านเป็นดินละเอียดอ่อน ปลูกของบางงามเนาะค่ะเนาะจ้า ดินที่ละเอียดอ่อนเนาะค่ะเนาะจ้าเลยปลูกของบ่ค่อยงามเนาะค่ะนี่ จ้า สวนตอนค่ำค่ำค่ะหกโมงค่ะ อุ้ย เพียก็เศร้าแล้วล่ะค่ะแต่ว่าผักก็บ่ทันงาม โอ้ยดอกผักสิได้เด็ดออกให้มันป่งใหม่อยู่ตัวนี่ค่ะมันแก่แล้วดอกมัน เด็ดออกให้มันได้ป่งใหม่เนาะค่ะเนาะ จ้ารดผักสวนหลังบ้านเด้อค่ะเด้อคำคำจ้า <laughs> รดผักตอนค่ำค่ะรดผักตอนค่ำน้ำก็บ่แห้งเนาะค่ะเนาะจ้ายามมื้อแลงเพิ่นใส่น้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นใส่น้ำหลายน้ำเลยบ่แห้ง น้ำไม่แรงค่ะน้ำไม่แรง น้ำมันไหลมันใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ กะว่าแห้งกะว่าทั่วง่าย แต่น้ำพ่วงลวกลวกแป๊บเดียวแล้วค่ะ ทั่วเร็ว โอ้ยน้ำบ่แห้งค่ะน้ำบ่แห้ง ไหลริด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 ค่ะบ่แห้งเท่าไหร่นะคะเนาะถ้าน้ำแห้งข้าวเดียวค่ะแป๊บเดียวก็ เสร็จนะคะนี่เสร็จข้าวเดียว ก็เป็นดอกแล้วค่ะนี่ ดอกแล้วก็ดีเด็ดออกค่ะเด็ดออกมัน ปงไม้นะคะเนาะจ้าปงไม้ รถยังมาท่านทัวร์เลยค่ะคำแล้วมืดแล้วค่ะมืดแล้วยังไม่ทัวร์เลยค่ะโอ้เด็ดออกกันโปงไม้กันเด้อค่ะเดิน เด็ดผักออกกันโปงไม้กัน แก่ค่ะมันแก่ อืม จะได้สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะเด็ดออกแล้วค่ะสมบูรณ์ อืม อ้าวเอียงล่ะ เป็นไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ว้าว